ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK Auto Hub ศูนย์รวมของรีวิวรถยนต์สุดหรูและซูเปอร์คาร์ระดับโลกที่น่าตื่นเต้นที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดผลงานวิศวกรรมยานยนต์จากอังกฤษ นั่นคือ McLaren 720S รุ่นปี 2025 รถซูเปอร์คาร์ที่ไม่เพียงแต่พัฒนาให้ดีกว่ารุ่นเดิม แต่ยังยกระดับมาตรฐานของความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีไปอีกขั้น McLaren 720S ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุดถึง 720 แรงม้า และแรงบิด 770 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 2.8 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 341 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแรงทั้งหมดนี้ถูกควบคุมอย่างมั่นคงด้วยระบบแอโรไดนามิกอันยอดเยี่ยม และโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ที่เบาแต่แข็งแรง ดีไซน์ภายนอกของ McLaren 720S รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ความสปอร์ตหรูแบบดั้งเดิมของ McLaren ไว้อย่างครบถ้วนแต่ได้รับการปรับปรุงให้โฉบเฉี่ยวและไหลลื่นยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศและช่วยระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยม ประตูแบบปีกนกที่เปิดขึ้นด้านบนยังคงสร้างความโดดเด่นในทุกมุมมอง ขณะที่ไฟหน้าเลดและชุดกันชนท้ายที่ออกแบบใหม่เพิ่มความล้ำสมัยและหรูหราในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ 720S เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูง เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังและอัลคันทาร่าให้ความรู้สึกพรีเมียมและกระชับเมื่อขับด้วยความเร็วสูง แผงคอนโซลได้รับการออกแบบให้เรียบหรูและเน้นการควบคุมที่ง่ายดาย ระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ทำงานรวดเร็วและใช้งานสะดวก พร้อมฟังก์ชันการเชื่อมต่อที่ครบครัน ส่วนพวงมาลัยและอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้ขับสามารถโฟกัสกับประสบการณ์การขับขี่ได้เต็มที่ ระบบกันสะเทือนและแดมเปอร์แบบปรับอัตโนมัติของรุ่นใหม่นี้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นโดยไม่สูญเสียความแม่นยำในการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นการขับบนสนามแข่งหรือถนนทั่วไป 720S จะตอบสนองอย่างสมบูรณ์แบบพวงมาลัยให้ความรู้สึกเฉียบคมระบบเบรกให้แรงบิดที่มั่นใจและทุกองค์ประกอบของรถถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความสมบูรณ์แบบสูงสุดในการขับเคลื่อน โดยสรุปแล้ว McLaren 720S ปี 2025 คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความเร็ว ความงามและเทคโนโลยีขั้นสูงเป็นซูเปอร์คาร์ที่มอบความรู้สึกเร้าใจและล้ำสมัยในทุกครั้งที่คุณได้สัมผัส หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์สุดหรูและซูเปอร์คาร์เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อไม่พลาดการรีวิวการเปรียบเทียบและข่าวสารล่าสุดจากโลกแห่งยนตรกรรมระดับพรีเมียม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไป